อาจจะดูเป็นข่าวเล็กๆนะครับแต่ผมคิดว่าเป็นข่าวใหญ่ที่มีความสำคัญมาก ลาวสั่งปิด สิบแปด สวนกล้วยจีนในลาวที่บ่อแก้วและก็ต้นผึ้ง เพราะว่าใช้สารเคมีอย่างหนัก ทำลายสิ่งแวดล้อม และมีการลักลอบปลูกนอกเขตที่ได้รับอนุญาตด้วย ปรากฏว่าชาวบ้านก็ป่วยสิครับ และพอป่วยเข้าเนี่ยก็ไม่มีใครรับผิดชอบอะไรเพราะว่า จีนเข้ามาปลูกกล้วยส่งกล้วยกลับไปที่เมืองจีน และทำมาหากิน แต่สิ่งแวดล้อมนั้นใครรับผิดชอบนะครับ ข่าวนี้เป็นข่าวที่ไม่ได้พาดหัวใหญ่แต่ผมเชื่อว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งครับต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นในภูมิภาคนี้เมื่อจีนบุกเข้ามาทำธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจเกษตรซึ่งผมคิดว่าจะต้องจับตาดูเพราะว่าจีนก็กำลังคึกคักในไทยเรื่องของเกษตรเรื่องของสวนผลไม้ที่เรียกว่าล้งจีน ซึ่งเกี่ยวข้องกันโดยตรงในรูปแบบของจีนที่เข้ามา พยายามที่จะทำอะไรใหญ่ๆไม่ทำอะไรเล็กๆกระทบถึงชีวิต คุณภาพชีวิตถึงแม้ว่าในภาพแรกๆเนี่ยจะมองเห็นว่าจีนเข้ามาซื้อของในราคาที่แพงกว่า เอาเรื่องที่ลาวก่อนนะครับเพราะว่าเป็นข่าวเป็นระยะระยะแต่ว่าดูเหมือนว่าจะไม่มีใครเอาจริงเอาจังเท่าไหร่แต่ โชคดีครับที่รัฐบาลลาว ตื่นตัวเรื่องนี้และมีการสั่งการแล้วครับว่าจะต้องจัดการกับการที่จีนพ่อค้าจีนรัฐบาลจีนอาจจะยังไม่เกี่ยวข้องนะครับแต่ว่าพ่อค้าจีนที่เข้ามานั้น กำลังทำหลายสิ่งหลายอย่างที่รัฐบาลลาวรัฐบาลไทย จะต้องเข้าไปดูแลกำกับและจัดการให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นประโยชน์กับ ประชาชนของตนเองที่แท้จริง ข่าวชิ้นนี้บอกครับว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐประจำแขวงบ่อแก้ว ทางตอนเหนือของสปป.ลาวเนี่ยสั่งปิดสวนกล้วยจีนทั้งหมด สิบแปด แห่งในพื้นที่บริเวณนั้นเพราะว่าพบว่ามีการทำผิดกฎหมายใช้สารเคมีจำนวนมากมายมหาศาลเพราะว่าต้องการจะได้ผลผลิตเร็วผลผลิตที่ดีสามารถส่งกลับไปขายเมืองจีนในราคาดีได้ นอกจากนั้นก็ยังพบต่อด้วยครับว่า มีการปลูกกล้วยในพื้นที่หลายแห่งซึ่งไม่ได้รับอนุญาต สั่งห้ามนี่มีผลความจริงตั้งแต่ต้นปีปีนี้แล้วครับแต่ผมได้ข่าวนี้มาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว แน่นอนครับว่าข่าวกระเซ็นกระสายออกมาตอนแรกก็มาจากเกษตรกรก่อนมาจากสื่อท้องถิ่น แต่ว่าทางการของจีนก็พยายามที่จะปฏิเสธหรือไม่ก็พยายามจะบอกว่าเป็นเรื่อง ที่ไม่เกี่ยวข้องกับนโยบายของจีนแต่ว่ารัฐบาลสปป.ลาวเจ้าหน้าที่ลาวนั้นรู้แล้วครับว่าเรื่องนี้ถ้าชาวบ้านเริ่มจะป่วยชาวบ้านเริ่มจะได้รับผลร้ายจากสารเคมีเหล่านี้แปลว่ารัฐบาลต้องเข้ามาดูแลครับ ที่บอกว่ามีผลบังคับใช้คือสั่งปิดสวนกล้วยของจีนที่บ่อแก้วนี่ผลบังคับตั้งแต่ต้นปีก็คือมกรานี้ครับจะครอบคลุมสวนกล้วยในเขตอำเภอต้นผึ้งและอำเภอห้วยทรายด้วยครับ เจ้าหน้าที่ที่ประจำแขวงบ่อแก้วก็บอกกับสื่อครับบอกว่า สวนกล้วยที่ว่าเนี่ยไม่ได้ปลูกกล้วยน้ำว้านะครับแต่ว่าปลูกกล้วยหอม กล้วยน้ำว้าพันธุ์พื้นเมืองเขาไม่ปลูกเพราะว่าพ่อค้าจีนเขารู้ครับว่าไม่ได้ราคาที่ดีฉะนั้นก็เลยปลูกกล้วยหอม ซึ่งกล้วยหอมนี้ราคาดีกว่าเป็นที่นิยมในตลาดโลก และก็เป็นพันธุ์ที่เอามาจากข้างนอกบ้างจากข้างในบ้างแต่ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับกล้วยพันธุ์พื้นถิ่นของลาว ฉะนั้นเมื่อเอากล้วยหอมซึ่งต้องมีการดูแลเป็นพิเศษจะปลูกโดยธรรมชาติไม่ได้เนี่ยจึงต้องใช้สารเคมีฆ่าแมลงสารเคมีกำจัดวัชพืชและปุ๋ยเคมีปริมาณมาก ทำให้เกิดโรค มากมายหลายอย่างก็บอกว่าทั้งสารเคมีกำจัดวัชพืชปุ๋ยเคมีสารฆ่าแมลงเนี่ยใช้ทั้งหมดไม่น้อยกว่า ยี่สิบแปด ชนิด และ ต้องการที่จะทำลายแมลงไม่ต่ำกว่า สิบเก้า ชนิดเพราะว่า แมลงที่นั่นทำลาย กล้วยหอมของเขาจึงจำเป็นจะต้องทุ่ม แน่นอนไม่ใช่บ้านเขานี่แล้วชาวบ้านที่เดือดร้อนชาวบ้านที่ป่วยจากสารเคมีเหล่านี้ก็ไม่ใช่คนจีนฉะนั้นเป็นเรื่องที่ข่าวค่อยๆออกมาทีละเล็กทีละน้อย ตอนแรกๆก็ไม่ใครมีใครสนใจเท่าไหร่มีการปิดข่าวด้วยซ้ำไปครับว่าเรื่องไม่ดีอย่างนี้ไม่ควรจะออกมามิฉะนั้นจะกระทบรายได้ของคนลาวที่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของแรงงานที่คนจีนใช้ สารเคมีที่ว่าเนี่ยช่วยทำให้กล้วยหอมเติบโตเร็วจริงๆครับ แล้วก็มีการรั่วไหลนอกจากที่จะทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนบนพื้นดินแล้วสารเคมีเหล่านี้เนี่ยก็หนีไม่พ้นครับไหลลงไปใต้ดิน บางส่วนก็ไหลลงไปในน้ำ ขยะจำพวกพลาสติกที่บรรจุสารเคมีเหล่านี้ก็ถูกทิ้งเกลื่อนในเขตชนบททั้งหลาย ที่ผ่านมาก็มีคนเสียชีวิตที่อ้างว่าเกิดจากมลพิษของสิ่งเหล่านี้แหละครับ แรงงานของคนลาวที่ทำงานในสวนกล้วยก็สัมผัสกับสารเคมีเหล่านี้ครับบอกว่า มีแผลบริเวณที่แขนบ้างมีอาการปวดหัวบ้างคลื่นไส้บ้าง เจ้าหน้าที่รัฐรายหนึ่งบอกกับผู้สื่อข่าวครับบอกว่าที่อำเภอผาอุดมเนี่ย บอกว่าแรงงานคนหนึ่งได้เสียชีวิตจากการสัมผัสถูกสารเคมีเจ้าของสวนกล้วย ก็จ่ายเงินให้ประมาณ ห้าแสนกีบเป็นค่ารักษา ระหว่างที่อยู่โรงพยาบาลแต่ว่าก็เสียชีวิตแล้วครับครอบครัวบอกว่ายังไม่ได้รับค่าชดเชยแต่ประการใดฉะนั้นนักธุรกิจจีนเนี่ยก็สนใจแน่นอนเรื่องผลประโยชน์ของเขามาลงทุนนี่ก็เอาเฉพาะ กล้วยหอมที่ตัวเองขายได้ ก็จะไม่ช่วยปลูกกล้วยน้ำว้าซึ่งความจริงเป็นกล้วยพันธุ์ท้องถิ่นที่คนลาวเองสามารถจะได้ประโยชน์จากการขายและจากการรับประทานด้วยแต่ไม่ใช่แล้วครับเข้ามาใช้ที่ ของประเทศลาวเพื่อปลูกในสิ่งที่เขาเอาไปขายกลับไปที่เมืองจีนหรือขายไปในตลาดโลกก็ทำให้ผมคิดถึงเรื่องประเทศไทยเราเองเรื่องของล้งจีนที่เป็นข่าวคราวมาระยะหนึ่งโดยเฉพาะทางตะวันออกของเราที่มีสวนลำไยสวนผลไม้มากข่าวคราวที่ว่าพ่อค้าจีนเนี่ยขยับจากลาวและเข้ามาในไทยก็มีการเข้ามาปลูกกล้วยเข้ามาปลูกผลไม้อย่างเป็นล่ำเป็นสันเช่นเดียวกัน ฉะนั้นจึงน่ากลัวครับว่าถ้าหากกรณีคล้ายๆกันมีการใช้สารเคมี ลักษณะเดียวกันเข้ามาในเขตไทยแล้วก็ อันตรายก็จะเกิดขึ้นทันทีถ้าไม่มีการสกัดเอาไว้หรือวางมาตรฐานหรือมีมาตรการควบคุม เพราะว่านี่คือการใช้แผ่นดิน ของไทยเราเพื่อที่จะปลูกผลไม้โดยพ่อค้าจีนผู้ประกอบการจีนเพื่อที่จะส่งไปขายเพื่อทำกำไร สิ่งที่ไทยเราเองจะได้จะมีน้อยนิดอย่างยิ่งอาจจะมีแรงงานบ้าง แต่ว่าราคาของพืชผลนั้น แรกเริ่มเดิมทีที่เข้ามาก็เข้ามาในลักษณะผู้ประกอบการของจีน เข้ามาทางเหนือทางตะวันออกของไทยโดยเฉพาะที่จังหวัดจันทบุรีเรื่องลำไยนี่แหละครับเพราะว่าคนจีนชอบลำไยของไทยมากส่งลำไยกลับไปขาย ก็จะได้ราคา ฉะนั้นผู้ประกอบการจีนจึง ฉลาดเฉลียวครับคล่องแคล่วว่องไว บุกเข้ามาในเขตของไทยเราอย่างรวดเร็วที่จันทบุรีเนี่ยแรกๆมาก็เป็นการมาขอซื้อก่อน มา ตรวจดูว่าที่ไหนเกษตรกรท้องถิ่นพร้อมที่จะขายก็จะมาติดต่อขอซื้ออาจจะซื้อเป็นล็อตใหญ่ก่อนนะครับ ผู้ประกอบการจีนที่เข้ามาใหม่ๆเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยแรกเริ่มก็ใช้วิธีติดต่อให้คนไทยนี่แหละไปรวบรวมผลผลิตตามฤดูกาล เสร็จแล้วก็ส่งให้ฝ่ายจีนฝ่ายจีนจะเป็นคนจัดการส่งกลับไปเมืองจีนเองครับ แต่ว่าคนจีนนี่แน่นอนเก่งเซ็งลี้อยู่แล้วพอมาได้ระยะหนึ่งก็เรียนรู้ประสบการณ์เข้าไปติดต่อเข้าไปศึกษาเข้าไปเข้าใจถึงวิธีการทำงานวิธีขายราคาการลงทุนต่างๆของเกษตรกรไทยที่ปลูกลำไย ไม่นานหลังจากนั้นก็ยกระดับตัวเองเป็นผู้ไปรวบรวมผลผลิตในท้องถิ่น และก็ไปคัดบรรจุส่งกลับด้วย ก้าวอีกก้าวหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนั้นแหละครับที่เริ่มมีคำว่าล้งจีนเข้ามา พอมีล้งจีนก็แปลว่าเป็นกอบเป็นกำเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วสิครับ ล้งจีนเหล่านี้ก็ออกไปรับซื้อลำไย และก็ผลไม้ไทย ต่างๆอื่นๆแรกๆก็ให้ราคาสูงกว่าล้งไทย มีล้งไทยก่อนนะครับมีล้งไทยก่อนแล้วถึงจะมีล้งจีนครับ ล้งไทย ใหม่ๆก็ อาจจะ ยังเป็นที่ชอบพอกับล้งจีนเพราะล้งจีนเข้ามาคบหาเข้ามาเรียนรู้ก่อน ตอนแรกก็อาจจะให้ล้งไทยซื้อให้ ล้งจีนซื้อต่อจากล้งไทยแต่ไปไปมามาล้งจีนเข้าไปคบเข้าไปประกบกับเกษตรกร ลำไยของไทยโดยตรงเลยครับ ที่สำคัญคือเสนอราคาสูงกว่าล้งไทย <coughs> ทำไมถึงเสนอ <coughs> ได้แพงกว่าก็เพราะว่าเขาสามารถจะขายได้ราคาดีกว่า ที่สำคัญคือว่าถ้าล้งไทยเป็นคนส่งไปเมืองจีนเองเนี่ยต้องเสียภาษีขาเข้าในเมืองจีนแต่ถ้าล้งจีนมาที่นี่ได้สิทธิพิเศษเรื่องภาษีขาเข้ากลับไปเมืองจีนครับเพราะว่ารัฐบาลเขารัฐบาลท้องถิ่นของจีนเองสนับสนุนให้พ่อค้าจีนออกมาแล้วก็ส่ง ผลไม้จากไทยหรือจากประเทศในแถบนี้เนี่ยกลับเข้าไปในเมืองจีน ล้งไทยก็แข่งไม่ได้สิครับ พอแข่งไม่ได้ก็ล้มหายตายจากกันไป ล้งไทยบางล้งก็ยอมขายให้กับล้งจีนหรือไม่ก็ให้ล้งจีนเข้ามาถือหุ้นใหญ่ ไปไปมามาล้งไทยหายไปครับมีแต่ล้งจีน ฉะนั้นการเข้ามาของล้งจีนระยะแรกๆเนี่ย ก็แน่นอนดูเหมือนมีการแข่งขันใช่ไหมครับมีล้งจีนหลายๆล้ง ไปเยี่ยมเยียนเกษตรกรชาวสวนลำไยก็อาจจะดูเหมือนมีการแข่งขันราคากัน แต่ว่านี่คือทุนนิยม ที่ค่อยๆคืบคลานเข้ามาครับอย่านึกว่าจีนเป็นคอมมิวนิสต์นะครับจริงๆแล้วในสายเลือดเนี่ยจีนคือพ่อค้า ที่เก่งที่สุดประเทศหนึ่งในโลกทีเดียวครับอย่าลืมว่าหลายพันปีแล้วครับที่จีนพัฒนา ศาสตร์แห่งการค้าขาย ประสบการณ์ก็ดีวิธีการต่อรองก็ดีวิธีการศึกษาและเข้าไปเจาะตลาดก็ดีวิธีการใช้ราคา เพื่อที่จะสร้างฐานก่อนแล้วค่อยๆคืบคลานเข้ามาจนกระทั่งสามารถยึดตลาดได้และสามารถได้ เปอร์เซ็นต์สัดส่วนตลาดส่วนใหญ่ตอนนั้นแหละครับ การแข่งขันก็จะหายไปก็จะมีการฮั้วกันคำว่าฮั้วก็มาจากภาษาจีนแน่นอนครับล้งก็จีนฮั้วก็จีนฉะนั้นเมื่อล้งจีนเข้ามาถึงจุดหนึ่งก็เริ่มฮั้วกัน ราคาที่เคยดูเหมือนจะแข่งกันและเสนอราคาให้ชาวสวนยาง ขอโทษครับชาวผลไม้เนี่ยสูงกว่าเนี่ยก็เริ่มที่จะค่อยๆลดลง กำหนดราคาได้แหละพอกำหนดราคาได้ราคาก็ค่อยๆลดลงลดลง และที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าถ้าชาวสวนลำไยเจ้าไหนเนี่ยไม่ยอมขึ้นอยู่กับล้งจีนไม่ยอมที่จะขายล่วงหน้าให้จีนตามราคาที่กำหนดเนี่ย พอผลผลิตออกมาแล้วก็ไปติดต่อล้งจีนเพื่อจะขาย ถูกกดราคาอีกชั้นหนึ่งเลยครับก็แปลว่าถ้าคุณเป็นชาวสวนลำไยที่จันทบุรีเป็นต้นเนี่ยคุณต้องคบกับล้งจีนตั้งแต่ต้นล้งจีนนอกจากจะมาเหมาสวนทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ยังบอกเลยครับว่าจะให้ราคานี้แล้วต้องส่งตามนี้จำนวนนี้ตามเวลานี้ด้วยครับ ฉะนั้นแรกเริ่มเดิมทีที่ดูเหมือนจะมีการแข่งขันราคา ชาวสวนลำไยก็พอใจเพราะว่า ราคาดีกว่าเดิมที่เคยขายให้ล้งไทยแต่ไปไปมามาพอล้งจีนมีอิทธิพลเหนือ กระบวนการผลิต ในไร่ต่างๆของสวนลำไยแล้วราคาก็เริ่มตกลงตกลงครับล่าสุดเนี่ยปีนี้ ข่าวบอกครับว่าลำไยผลผลิตออกมามากครับ ราคาเดิมที่ล้งจีนเคยซื้อกิโลกรัมละ ห้าสิบหกสิบ บาทล่าสุดนี่เหลือประมาณ สามสิบห้า สามสิบหก บาท ลดลงมาหลายสิบเปอร์เซ็นต์ทีเดียวครับ ภาวะที่ต่อรองไม่ได้เนี่ยก็ทำให้ราคาที่กำหนดโดยล้งจีนเนี่ยถือเป็นราคาตลาดที่นี่เลยครับ ฉะนั้น เราจึงเป็นห่วงเป็นใยครับว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ยจะแก้ปัญหาอย่างไรถ้าหากล้งจีนเข้ามาควบคุมกระบวนการผลิตตั้งแต่ต้น ตั้งแต่คุณปลูก ตั้งแต่การเก็บ ตั้งแต่การตั้งราคาตั้งแต่การขนส่ง และตั้งแต่การกำหนดว่าตลาดต่างประเทศ เป็นของใคร เพราะว่าชาวสวนยางไม่สามารถทำธุรกิจไปถึงขั้นส่งออกพ่อค้าส่งออกของไทยเราก็แข่งขันกับล้งจีนลำบากขึ้นทุกวัน จึงมีเสียงร้องเรียนมา หลายฝ่ายพอสมควรครับแรกๆเนี่ยก็มีการ กล่าวหา ว่า ล้งไทยนั่นแหละ ไปกลั่นแกล้งล้งจีน แล้วก็ไปปลุกระดมให้ชาวสวนลำไยมาประท้วง แต่ไปไปมามาก็ปรากฏว่าล้งจีนเองนี่แหละครับ ที่สามารถแผ่ขยายอิทธิพลไปยัง ชาวไร่ชาวสวนที่ปลูกผลไม้ทั้งหลายแหล่เนี่ย จนกระทั่ง อยู่ในกำมือ ของล้งจีน ทุกกระบวนการ นี่คือสิ่งที่ผมดูแล้วข่าวคราวที่สวนกล้วยที่ลาว ที่ผู้ประกอบการจีนไปใช้สารเคมีเยอะจนกระทั่งรัฐบาลลาวเจ้าหน้าที่ลาวต้องสั่งปิด อย่างน้อย สิบแปด สวนที่เป็นข่าวคราว ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวมากระเซ็นกระสายนะครับ แต่ว่าไม่มีอะไรที่ยืนยันชัดเจน ฉะนั้นช่วงนี้แหละครับ พอมีข่าวออกมายืนยันค่อนข้างจะหนาแน่น ก็เริ่ม น่าเป็นห่วงว่าสิ่งเหล่านี้กำลังคืบคลานเข้ามาในประเทศไทย อาจจะยังไม่มีสวนกล้วยสวนส้มในลักษณะที่ล้งจีนเข้ามาแผ่ขยายปลูกยึดครองตั้งแต่กระบวนการผลิตไปจนถึงกระบวนการ คัดสรรกระบวนการแพ็คกิ้งส่งไปเมืองจีนส่งไปต่างประเทศ แต่ว่าถ้าปล่อยให้ เป็นอย่างนี้ต่อไป สิ่งที่จะเกิดขึ้นในไทยก็จะไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ เพราะว่าจริงๆมีข่าวคราวเมื่อสักปีกว่าๆมาแล้วครับว่าบริเวณภาคเหนือก็มีผู้ประกอบการจีนเนี่ยเริ่มมาปลูกสวนกล้วย เริ่มมาปลูกสวนผลไม้อย่างเป็นกิจลักษณะแล้วล่ะ นี่คือสิ่งที่หลายคนไปเห็นแล้วก็พยายามที่จะมาบอกกล่าว มาเตือน มาขอคำแนะนำแล้วก็มาพยายามที่จะมาช่วยให้ สังคมเกษตรกรของไทยเราเนี่ยมีอำนาจต่อรองมากกว่านี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวครับว่าสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรก็ ส่งหน้าเจ้าหน้าที่ไป ศึกษารูปแบบของการทำธุรกิจของล้งจีน ตรวจสอบศึกษากฎหมายที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมในการซื้อขายผลไม้ของเกษตรกรไทย ป้องกันการผูกขาด นี่คือสิ่งที่มีการทำจากทางการแล้วครับ แต่ว่าช่วงหลังนี้ก็เงียบไป และไม่เห็นมาตรการออกมาอย่างจริงจังนะครับ เพราะว่าพ่อค้านายทุนจีนเนี่ย กับต่างชาติจับมือกันมาตั้งโรงคัดบรรจุผลไม้ ซึ่งเรียกว่าลง แต่ว่าตอนแรกที่เพียงแต่เข้ามาคัดผลไม้บรรจุเพื่อจะส่งออกเนี่ยตอนหลังเข้าไปถึงหลังบ้านเลยครับ เข้าไปถึงที่สวน สามารถจะกำหนดเลยว่าปลูกอะไรปลูกเมื่อไหร่ต้องเก็บเมื่อไหร่ จังหวัดจันทบุรีเนี่ยแหละครับ เป็นจังหวัดทางภาคตะวันออกที่มีผลผลิตผลไม้มากที่สุด และก็ล้งจีนก็ไปขยายฐานไปยึดครองการค้าผลไม้ไทยอีกหลายหลายจังหวัดทางภาคเหนืออีสานไปถึงใต้ก็มีนะครับ ถ้ามีการตรวจสอบกันให้ละเอียดละออ ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่น่าเป็นห่วง การเข้ามาของจีนนั้นถ้าหากมาอย่างมิตรมาด้วยกติกาที่ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายอย่างเท่าเทียมกัน มาด้วยกฎกติกาหลักเกณฑ์อำนาจต่อรองที่ฝ่ายไทยเราสามารถที่จะลุกขึ้นมาพูดว่าอย่างนี้ได้อย่างนี้ไม่ได้ เพราะอย่าลืมนะครับว่านี่คือทรัพยากรของเรา ที่ดิน พันธุ์ คน แรงงาน ถ้าหากจีนสามารถเข้ามายึดครองที่สามารถผลิตสิ่งต่างๆแล้วส่งกลับไปโดยกำไรส่วนใหญ่ตกเป็นของจีนนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิด ผมก็เชื่อว่ารัฐบาลจีนเนี่ยตระหนักเรื่องนี้ครับเพียงแต่ว่าแรงผลักดันจากฝ่ายไทยเราแรงแค่ไหนต่อเนื่องแค่ไหนเป็นเอกภาพแค่ไหนนั่นคือสิ่งที่จะต้อง ลงมาศึกษาตั้งแต่ระดับรัฐบาลมาจนถึงกระทรวงทบวงกรมเอกชน และ ผู้ที่เกี่ยวข้องในการไปศึกษาหาข้อมูลและสื่อสารให้กับเกษตรกร ของไทยเราเองให้กับผู้วางนโยบายทุกระดับชั้น ระดับชาติระดับจังหวัดระดับอำเภอลงไปถึงระดับตำบลครับเพราะว่าเวลาเขาเข้ามาซึมลึกนี่นะครับมันเข้ามาในระดับชาวบ้านจริงๆมีเงิน พอมีเงินปั๊บเนี่ยก็จะทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่ควรทำแต่ระยะสั้น จะได้ใจของคนท้องถิ่นเพราะได้เงิน ดีกว่าที่เคยได้ ปากท้องมาก่อนสำหรับชาวบ้านแต่ว่าชาวบ้านถ้าหากรู้ว่า มีมาตรการอะไรมีข้อมูลมีข่าวสารมีการให้ความรู้กับชาวบ้านอย่างไร นี่คือทางออกที่จะทำให้เราไม่ตกอยู่ในภาวะที่สายเกินไปเมื่อถึงจุดหนึ่งที่เขามาครอบงำ ตั้งแต่ ชั้นต้นของการปลูกไปจนถึงการผลิตไปจนถึงการส่งออก ไปจนถึงการควบคุมตลาดโลก เราก็อยู่ในฐานะลำบากแล้วล่ะครับจะเจรจาพูดจาอะไรตอนนั้นก็จะไม่ค่อยมีน้ำหนักอะไรเท่าไหร่ เรื่องนี้ตั้งแต่เรื่องธุรกิจท่องเที่ยวซึ่งก็เป็นข่าวคราวมาก่อนหน้านี้นะครับว่าผู้ประกอบการจีนเข้ามานี่ยึดตั้งแต่หัวหาดไปจนถึงท้ายหาด ตั้งแต่ ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำก็ยึดหมดแม้กระทั่งร้านขายของขวัญแม้กระทั่งโรงแรมแม้กระทั่งตุ๊กตุ๊กสามล้อ แม้กระทั่งเรือชายหาดที่เป็นบริการให้นักท่องเที่ยวธุรกิจเหล่านั้นไปไปมามาปรากฏว่า คนจีนเข้ามาเกือบทุกระยะทุกขั้นตอนทีเดียวครับ ผมก็เชื่อครับว่าเรื่องเหล่านี้ เกิดขึ้นแล้วในเพื่อนบ้านเรา ใครที่ไปสปป.ลาวก็จะเห็นครับว่าตอนนี้รัฐบาลทางการสปป.ลาวตื่นตัวเรื่องนี้มากครับ เขาต้องปกป้องสิทธิของประชาชน และเขาต้องเจรจากับ ทั้งพ่อค้าจีนผู้ประกอบการจีนและในกระบวนการช่องทางทางการทูตด้วยครับเพื่อจะให้เกิดความเข้าใจของฝ่ายจีนว่าต้องไปเตือนพ่อค้าจีนผู้ประกอบการจีนและจะต้องคุยกับทางฝ่ายลาวเพื่อจะให้มีมาตรการที่จะ รักษาไว้ซึ่งความสัมพันธ์ที่เสมอภาคเป็นธรรมและได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่าย ข้อนี้ผมเชื่อว่าคนไทยจำนวนไม่น้อยมีความเป็นห่วงเป็นใยพอเห็นข่าวเรื่องสวนกล้วย ในประเทศลาวที่คนจีนเข้าไปทำแล้วเกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมกระทบต่อวิถีชีวิตสุขภาพ เป็นอันตรายต่อความเป็นอยู่ของชาวบ้านอย่างนี้คิดต่อมาถึงล้งจีนที่มาในลักษณะของการครอบงำเกือบจะเรียกว่าผูกขาดและ ก้าวที่กำลังเห็นอยู่ก็เป็นไปได้ครับว่าอาจจะมีการปลูกผลไม้โดยผู้ประกอบการจีนในดินแดนไทยซึ่งผมเชื่อว่าเริ่มต้นหลายจุดแล้วก่อนจะสายเกินไป นี่เป็นสัญญาณที่จะต้องเตือนกัน ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะต้องลงมาดูเรื่องนี้ครับเพราะปล่อยไปเท่ากับว่าเรากำลัง ยอมให้พฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องของพ่อค้าจีนผู้ประกอบการจีนบางส่วนที่ไม่สนใจเรื่องความยุติธรรมความเป็นธรรมฉันมีโอกาสฉันมีอำนาจต่อรองฉันก็ทำก่อนที่คนอื่นจะมาแย่งโอกาสนี้ไปจากฉันอย่างนั้นเรายอมให้เกิดไม่ได้ครับความสัมพันธ์ของเราของไทยประเทศลาวอาเซียนอื่นๆกับจีนจะดียั่งยืน ก็ต่อเมื่อ ต้องมีความเป็นธรรมอะไรที่เป็นการรุกคืบ อย่างน่ากลัวและไม่เปิดโอกาสให้กับคนท้องถิ่น หรือคนท้องถิ่นรัฐบาลท้องถิ่นรัฐบาลไทยไม่ยืนหยัดขึ้นมาต่อสู้และสร้างกติกาใหม่ ถือว่าเป็นความไม่รับผิดชอบต่ออนาคตของเกษตรกรไทย อย่างยิ่งครับ ก่อนจากกันมีเรื่องล่าสุดที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องสวนกล้วยในลาวไม่เกี่ยวกับล้งจีนแต่เกี่ยวกับโดนัลด์ทรัมป์กับพลาดไม่ได้เพราะว่าร้อนแรงเหลือเกินพรุ่งนี้เช้าในช่วงสภากาแฟก็จะได้มาดูเบื้องหลังรายละเอียดกันครับแต่ว่าล่าสุดผมเปิดดู Twitter ของทรัมป์ครับ บอกว่าอิหร่านกำลังเล่นกับไฟ ไม่รู้หรือว่า ประธานาธิบดีโอบามาคนก่อนเนี่ยใจดีกับคุณขนาดไหน แต่ผมไม่มีผมจะไม่ใจดีกับพวกคุณอย่างนั้นแปลว่าด่าโอบามาด่าอิหร่านและเอาตัวเองยกเป็นคนที่จะจัดการกับอิหร่านนี่ครับเครียดทีเดียวครับเพราะว่าอิหร่านก็ไม่ยอมเช่นเดียวกัน สิ่งที่จะเกิดขึ้นจากนี้ไปในตะวันออกกลางหลังจากที่ทรัมป์แบนเจ็ดประเทศเข้ามาในสหรัฐและจ้องไปที่อิหร่านเนี่ย เครียดแน่นอน แล้วก็อีกทวิตเตอร์หนึ่งครับ บอกว่าทรัมป์บอกครับว่า อาร์โนลด์ ชวาสเนเนเกอร์ เป็นผู้ว่าแคลิฟอร์เนีย ผลงานห่วย มาทำรายการทีวี Celebrity Apprentice ห่วยกว่าอีก แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเขาหมายถึงว่าทรัมป์บอกว่าอาร์โนเนี่ยอย่างน้อยที่สุดต้องชมเขาว่าเขาทำงานหนักมาก นี่เท่ากับว่าด่าเช่นเดียวกันว่าอาร์โนเนี่ยซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นมิตรสหายรักใคร่กันมากนะครับ แต่ว่าพออาร์โนแสดงความไม่เห็นด้วยกับนโยบายบางอย่างของทรัมป์ทรัมป์ก็อาละวาดฟาดฟันทีเดียวครับ ล่าสุดทวีตนี่บอกว่า เป็นผู้ว่าของแคลิฟอร์เนียผลงานก็แย่ ทำรายการทีวีเรตติ้งก็ห่วย เอาเป็นว่าชมได้อย่างเดียวคือทำงานหนักมาก ชมว่าทำงานหนักมากและผลงานห่วยนี่แปลว่าอะไรครับ แปลว่า ยอดแย่จริงๆ ดูสิครับว่าคนที่เป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกายังมีเวลามาทวีตด่าคนที่ตัวเองไม่ชอบเป็นคนๆทุกวันตลอดเวลาอย่างนี้จะไหวหรือครับ เอาเป็นว่าวันนี้เรื่องผู้ประกอบการจีนที่เข้าไปในลาวปลูกผลไม้สวนกล้วย และสร้างปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างหนักหน่วง และกำลังจะคืบคลานเข้ามาในไทยด้วยล้งจีน หรืออาจจะเข้ามาปลูกผลไม้ และอาจจะก่อปัญหาสิ่งแวดล้อมแล้วก็ได้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ที่อยากจะฝากเอาไว้กับทุกฝ่าย พรุ่งนี้เช้า แปดโมงเจอกันสภากาแฟครับ พรุ่งนี้ผมได้ข่าวว่า มีสมาชิกสภากาแฟของเราจะไปตั้งวงสภากาแฟที่สวนลุมพินีครับ เขาจะคุยเรื่องข่าวจากสวนลุมกับพวกเราทั้งหมดที่เหลือทั่วประเทศและทั่วโลกนะครับ พบกัน แปดนาฬิกาอย่าลืมนะครับ สนุกสนานคึกคักอบอุ่น ติดตามข่าวสารให้ทันทุกกระแสของโลกครับ เราเป็นคนไทยวันนี้เราช้า ไม่ได้เลยครับ กับข่าวทุกด้านที่กำลังเกิดขึ้นรอบโลก ไม่น่าไว้วางใจเลยแม้แต่น้อยตั้งแต่นายคนนี้ขึ้นมาบริหารที่ทำเนียบขาวครับ คืนนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ